สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับกฎหมายการศึกษาค่ะ ดิฉันนางสาว Kanyarat ประเสริฐดำรหัส ศูนย์สองห้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุธิดา ละอองแก้ว รหัส ศูนย์หนึ่งเจ็ด ค่ะ
ผมนายพิพล รวมทรัพย์ รหัสนักศึกษา ศูนย์สองหนึ่งครับ
ดิฉันนางสาวสุนิสา สุทอง รหัสนักศึกษา ศูนย์สามหนึ่ง
แล้วครับผมนายสง่าพันธ์ ทองเทพรหัสนักศึกษา ศูนย์ศูนย์สอง ครับ
ค่ะในหัวข้อของข่าวนะคะ ตอนตอนนี้ได้เยี่ยมบ้านนัก ตอนนี้ได้เยี่ยมบ้านนักเรียนครบแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พบปัญหาหลักคือ พ่อแม่แยกทางกันเด็กหลายคนขาดเรียนบ่อย ใส่ชุดนักเรียนให้เรียบร้อย ใส่รองเท้าแตะเพราะฐานะยากจน พอได้ลงพื้นที่จริงๆมากขึ้น บางคนอยู่บ้านคนเดียวทุกวัน บางคนต้องอาศัยในพื้นที่ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีที่อ่านหนังสือต้องไปอาศัยมัสยิดทำการบ้านครูพยายามช่วยเหลือด้วยการขอทุนจากกสศเช่น พาไปซื้อรองเท้านักเรียนและช่วยดูแลเรื่องอาหารและปรับวิธีสอนให้เหมาะสมกับสภาพชีวิตของพวกเขาค่ะ
จรรยาบรรณวิชาชีพครู หนึ่ง รักเด็ก เอาใจใส่ทุกคน สอง ศึกษาเล่าเรียน พัฒนา สาม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง สี่ นำความรู้สู่เด็ก ห้า จัดการศึกษายุติธรรม หก สร้างสิ่งแวดล้อมปลอดภัย เจ็ด ทำงานร่วมชุมชน แปด ดูแลทรัพย์สินของราชการ เก้า รักษาชื่อเสียงครู
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ